พี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวค่ะ อยู่ไสพี่น้องว่า ริมโขงชานุมานเนาะ โอ้น้อนี่น้องก็ยังได้เว้า เจ้าก็ยังได้ว่า ไม่เอ้ย ไม่จะลมผ่านยาสิดาพน ว่าเดียงมา ว่าเดียงมา โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ละนาม โอ้น้อนี่เหลียวไปทางเหนือพุ้น เวียงจันทน์ปากน้ำงึม เห็นแต่ดอนต่อขัน ขันต่อแจ้ง กระแสน้ำปั่นปิว เหลียวไปเที่ยวบนผ่านโพธารามกับบ้านโป่ง ลอดตามสายแม่น้ำโขง เห็นแต่เฮือพ่อค้าสิลงแก่งแก่งกระเบา เหลียวขึ้นไปทางหน้าดอนฮับกวางกวางคีดี วิตแต่ดอนบักอี ผิดกับดอนพระเจ้า สิเวินเข้าท่ากระดิ่ง หลิงไปหน้าดอนนาคำน้ำไหลโซ สุดที่โอยแล้วก็โอดีให้กำไฟเหนือ เห็นแต่เฮือไว้เช้าข้ายวนแก้วอยู่นำท่า เห็นภูผาสาบซ้อน เขียวสะอึมปงใบ ยามมื้อแลลงใต้ลำโขงแก้งจังปาง เหลียวไปทางฝั่งซ้ายสิเห็นบ้านหมู่ผู้ไทย เหลียวลงไปทางใต้ตามฝั่งกระแสส้น ย่านมันเพพังหักสิพองจมลงน้ำ อันแต่ในลำโขงกว้าง ลำโขงมีหลายย่าน เห็นแต่น้ำฟาดฟองสิเตะตอง ตะลิงนั้น ตะลิงนะ โอ้ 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 โอ้ย ละน้ำ โอ้ นอนี่เหลียวลงไปทางใต้ดอนเจียงเฮียงโฮม เห็นแต่ธาตุพนมตั้งอยู่ริมแม่น้ำ คนไหว้อยู่บ่เซา หากแม่นธาตุของพระเจ้าตั้งแต่เก่าปางปฐม เป็นที่เจดีย์สูงหมู่คนถนอมไหว้ เหลียวลงไปทางใต้ดอนสาคามเวก ลมมักตีแหกน้ำกระแสตึงไงละออง ของหากไหลตกแก้งลำโขงแต่เมืองกี้ ตกกะงัวคุณพี่กระแสน้ำเวิ้งวัง เห็นแต่อาโปน้ำกระแสเจิญเปียงแล้วปัน ดอนจันตั้งอยู่ริมแม่น้ำกระแสกว้างระวังเซิน วิทย์จากหั้นก็ยังมีดอนขัน ดอนมดแดงแจ้งสมปอย ดอนมันลอยอยู่ไกลไปหั้นแม่นทะเล บ่อาจพรรณนาโค้ง แม่ลำโขงมันหลายบ่อนไหลไปตกทะเลไซงอน โขงกะสุดเท่านั้น สิหันเหลียว สู่ทะเล สู่ทะเล